โอ้ ตอบพี่ระวีก่อนซั้นน่ะ เพิ่นว่า อั่น เพลง อั่น เพลงบ่ได้สร้างรายได้จาก อั่น อันนั้นก็บ่ติดก็บ่มีปัญหาเลาว่า พี่ระวี พี่ระวีฟังบ่อยู่น้อ น้อ เลาว่า อั่น เพลงไหนครับป้าเดือนที่ช่องพี่มิตรที่ไลฟ์สดเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ มีสีแดงหมด โอ้ มีสีแดงหมด สีแดงก็บ่ต้องเปิดสร้างรายได้แม่นบ่ ติดลิขสิทธิ์ไม่มีปัญหา ไม่มีผลกับเรา เพราะว่าเราไม่ได้สร้างรายได้กับเพลงที่ติด โอ้ บ่ได้สร้างรายได้จากเพลงที่ติด อืม ของข้อยก็ไปลบออกตั่วเพลงอันใดติดลิขสิทธิ์ ข้อยก็เลยบ่เอาเพลงลงจักอันเลยบัดนี้ ของข้อยเคยติดพอแรงแล้ว ติดเทิงแดง ติดเทิงเหลือง ติดเทิงลิขสิทธิ์ ข้อยเลยเซา แก้แล้วก็เลยสร้างรายได้ได้คือเก่าล่ะ ก็บ่มีปัญหาดอก แม่นอยู่ คันเราบ่เปิดสร้างรายได้ก็บ่มีปัญหาคือว่า เราเอาตั้งแต่คลิปใดที่เราเฮ็ดลงสร้างรายได้เอาเองก็ได้ แม่นอยู่ ใช่แล้วลุงมิตร พี่ระวีเลาถามเลาอยากรู้ แต่เดี๋ยวนี้ก็เห็นช่องใดก็เห็นเปิดเพลงอยู่เดะล่ะ ช่องใดคือเห็นเขาเจ้าเปิดเพลงใส่ อั่น ช็อตใส่อิหยังตึ้มตั้มตึ้มตั้มอยู่ คือจั่งบ่เห็นเป็นหยังเนาะ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ มันไม่มีผลกับช่องหรอกครับ ถ้าไปลบเวลามันก็หาย แม่นอยู่แม่นอยู่ ของข้อยไปลบออกของข้อยยังเวลาหายเลย แม่นอยู่ลุงมิตร ข้อยเห็นคนไปลบออกหั้น ต้องไปขึ้นเอาชั่วโมงใหม่ คันเราบ่เปิดสร้างรายได้ก็บ่เป็นหยังดอก เรา หวัดดีค่ะ หกล้านดวงใจ ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้อง เราบ่เปิดสร้างรายได้ก็บ่เป็นหยังคือเจ้าว่า บ่เป็นหยังอะ อืม ติดลิขสิทธิ์บ่เป็นหยังกับช่องแม่นอยู่ เราบ่เปิดสร้างรายได้แล้วก็บ่เป็นหยังดอก เราก็เอาตั้งแต่คลิปใดที่เราเปิดสร้างรายได้ที่เราเฮ็ดเองคือเจ้าว่านั่นล่ะ บ่เป็นมีปัญหาคือว่า เจ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้อง โอ้ ขาเจ็บ เจ็บขาแรง บ่ได้ไปซื้อเมตาดีนมาทาขา โอ้ เคยเอาเมตาดีนไว้เอาไปไสน้อเมตาดีน มาทาขา สวัสดีค่ะพี่จินดาภาขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่จินดาภา ขอบคุณหลายๆเด้อลุงมิตรสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังใจให้น้องนุ่งขอบคุณหลายๆห้าล้านดวงใจสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจค่ะ คุณนั่น พี่จินดาภาสวัสดีลุงมิตรเด้อลุงมิตรเพิ่นทักทายเจ้า แต่ยังบ่ทันได้จับมือกันไปจับมือกันเด้อพี่น้องเอ้ยสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้นี่หยิกบ่เข้าเลยนี่ เนื้อมื้อนี้ตายเลยหยิกบ่เข้าเลยบัดนี้ อืม เนื้อตาย